สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้คุณครูนนท์จะมาอธิบาย แบบฝึกหัดที่ 9 10 และ 11 ในราย9 10 และ 12 ในรายวิชาภาษาอังกฤษนะครับ เรามาเริ่มกันที่แบบฝึกหัดที่ 9 และ 10 ก่อนเลย ก่อนที่เราจะทำเนี่ยเรามาดูคำสั่งก่อนคำสั่งเขาให้ทำอะไรคำสั่งเขาบอกว่า ให้นักเรียนเนี่ยเขียนประโยคจากภาพที่กำหนดให้ตัวอย่าง I wear the shoe แปลว่าฉันสวมรองเท้า ในทุกข้อมี 1 2 3 4 5 ข้อในทุกข้อนี้เราจะใช้กริยาตัวเดียวกันก็คือคำว่า wear นะครับ wear ผมเขียนให้ชัดๆนิดนึง wear W E A R wear แปลว่า สวม ใส่ สวมหรือใส่นะ คราวนี้สิ่งที่นักเรียน ต้องรู้จักก่อนที่จะทำใบงานที่ 9 และ 10 ได้เนี่ยก็คือ ประธานหรือคำสรรพนามที่ใช้ในประโยคในแบบฝึกหัดที่ 9 เนี่ยเราใช้อยู่คำเดียวก็คือ I แต่ส่วนในแบบฝึกหัดที่ 10 เนี่ยเราจะมีการใช้ he หรือมีตัวอื่นเข้ามาเพิ่มนะครับ คราวนี้เราจะไปทำความรู้จักกับ ตัวคำสรรพนามกันก่อน ก็มีใบความรู้ที่คุณนนท์ให้ไปนะครับ หน้าตาอย่างนี้กับอันนี้ใช่ไหมเรามาเริ่มอันนี้ก่อน ใบความรู้นะครับคำสรรพนามคำสรรพนามคืออะไรคำสรรพนามคือคำที่ใช้เรียกบุคคลที่3บุคคลที่3เช่น เขา เธอ มัน ฉัน คุณ พวกเรา พวกเขา อันนี้เขาเรียกว่าคำสรรพนามนะครับ คราวนี้ในภาษาอังกฤษเนี่ยคำสรรพนามจะ มีวิธีใช้แตกต่างกันนิดหน่อยตาม grammar คุณลองขออธิบายง่ายๆว่าใช้คำว่า grammar ละกัน ตาม grammar ที่เขากำหนดให้นะครับ ในแบบฝึกหัดนี้เนี่ยมันเป็น grammar ที่ใช้ก็คือ present simple tense เป็นtense ที่ใช้ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันหรือเป็นกิจวัตรประจำวันของเรานั่นเอง เรามาเข้าที่คำสรรพนามของเราดีกว่าคำสรรพนามประเภทแรกนะครับก็คือ he อ่านว่า he h e he แปลว่าเขาผู้ชาย ตัวที่สอง she she s h e she แปลว่าเธอก็คือผู้หญิงนั่นเองคำที่สามก็คือ it มัน นะครับสามประเภทนี้มันเนี่ยใช้กับ สัตว์หรือสิ่งของใช่ไหมครับส่วน he กับ she ก็คือใช้กับคน คราวนี้3ตัวนี้3ตัวแรกก็คือ he she it เนี่ย ในหลักการ ในการทำไปงานนี้นะครับเราจะ ตามด้วยกริยาช่องที่1เติม s หรือ es เติม s หรือ es เช่นเมื่อกี้คุณกำหนดคำว่าอะไรในแบบฝึกหัดก็คือคำว่า wear ใช่ไหมคำว่า wear ถ้าขึ้นด้วยคำว่า he she it wear ก็จะต้องเติม s เห็นไหมครับเติม s ตัวอย่าง he wears hat เห็นไหมเขาผู้ชายสวมหมวกตามด้วยเห็นไหมครับ he wears ตามด้วย s ใช่ไหมแปลว่าเขาสวมหมวกอันนี้คือตัวอย่างแรกนะครับ ตัวอย่างอันที่สองประเภทที่สองประเภทที่สองประเภทที่สองขอเป็นสีน้ำเงินแล้วกันสีฟ้า ประเภทที่สองก็คือคำว่า I I แปลว่าฉัน you แปลว่าคุณ we แปลว่าพวกเรา they แปลว่าพวกเขาสี่ตัวนี้นะครับ จะแตกต่างกับตัวข้างบนนิดเดียว นิดเดียวจริงๆ ก็คือตามด้วยกริยาช่องที่หนึ่งเหมือนกัน เหมือนเลย เหมือนกันเลย ในกริยาช่องที่หนึ่งในที่นี้ของเราก็คือคำว่าอะไรคำว่า wear คำว่า wear โอเคสวยๆนิดนึงคำว่า wear wear เช่นเดียวกัน เมื่อกี้ตัวข้างบน he she it เราจะเติม s ใช่ไหม แต่ถ้าเป็น I you we they เนี่ยเราไม่ต้องเติม s ไม่ต้องทำอะไรกับมันเลย ถ้าเขากำหนด wear มาเราก็ใส่ wear แบบเดิมแบบนี้เข้าไปได้เลย อย่างเช่น I wear มี s ไหมครับ ไม่มีI wear shorts แปลว่าฉันสวมกางเกงขาสั้นนี่คือตัวอย่างแรก ตัวอย่างที่สองตัวอย่างที่สองเห็นไหมครับ ขึ้นด้วยคำว่าอะไรคือคำว่า we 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 อยู่ในพวกประเภทเดียวกับ I you we they ก็ we ไม่ต้องเติมตามด้วย wear ไม่ต้องเติม s กริยาช่องหนึ่งนะครับ wear shoes พวกเราสวมรองเท้าเห็นไหมครับอันนี้เอาขอสรุปอีกครั้งหนึ่งตัวสีแดงhe she it ตามด้วย verb ช่องที่หนึ่งเติม s หรือ es ถ้าเป็น I you we they ตามด้วย verb ช่องหนึ่งไม่ต้องเติม s โอเคไหม he she it ตามด้วยกริยาช่องที่หนึ่งเติม s I you we they ตามด้วยกริยาช่องที่หนึ่งไม่ต้องเติม s คราวนี้เรามาทดสอบกันว่าจำกันได้ไหมนะครับเรามาดูรูปภาพ รูปภาพแรก ภาพนี้นะครับ ภาพนี้ ภาพนี้ ภาพนี้เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเป็นผู้หญิง เอาย้อนมาดูผู้หญิง ต้องใช้คำไหนครับเขาต้องใช้ เธอผู้หญิงก็ต้องใช้ she ก็ต้องขึ้นด้วยคำว่า she ก็เขียน she เราใช้ในverb ช่องหนึ่งที่เราใช้ในที่นี้ในเรื่องนี้ก็คือคำว่าอะไรคำว่า wear ใช่ไหมครับคำว่า wear คราวนี้ wear ต้องเติม s หรือเปล่าเรากลับมาดู อยู่ใน he she it he she it ต้องเติม s หรือ es เพราะฉะนั้นข้อนี้ wear ต้องเติม s she wears ได้ 2 ตัวแล้ว คราวนี้เขาสวมอะไรเอ่ยเขาสวมหมวกใช่ไหม เราก็เติมไปหมวกภาษาอังกฤษคือ hat ก็ she wear the hat She wear the hat แปลว่าเขาเธอผู้หญิงสวมหมวกนะครับ เธอสวมหมวก มาที่ข้อที่สอง มาที่ข้อที่สอง ข้อที่สองเรามาดูข้อนี้ ข้อนี้นะครับ ข้อนี้ ข้อที่สองเป็นผู้หญิงผู้ชายเป็นผู้ชาย ผู้ชายใช้คำว่า he เรามาดู he he ต้องเติม s ไหมhe ต้องตามด้วยอะไรเอ่ย กริยาช่องหนึ่งเติม s ก็ he wears wears เขาสวมอะไรเอ่ย เขาสวมอะไร สีขาวๆเนี่ยเขาสวมอะไร He wear the t-shirt t-shirt เขาสวมเสื้อยืดนั่นเองเรามาที่อันสุดท้าย อันสุดท้าย อันสุดท้ายเนี่ย มีทั้งผู้ชายและมีทั้งผู้หญิง มีกี่คน มีสองคน สองคน เราจะใช้อะไรเอ่ย เราใช้คำว่าอะไร ฉันก็ใช้ไม่ได้ เขาก็ใช้ไม่ได้ เธอก็ใช้ไม่ได้ เราต้องใช้คำว่าพวกเขาใช่ไหมครับ เพราะมันมีมากกว่าหนึ่งคน เราก็ใช้คำว่า they they wear wear ดูซิ they เติม s ตามด้วยกริยาช่องหนึ่งเติม s ไหม ไม่ต้องเติม they wear wear อะไรเอ่ยนี่wear scarf S C A R F they wear scarf แปลว่าพวกเขาสวมผ้าพันคอนั่นเองนะครับ คราวนี้เรามาดูในใบงาน ใบงานในหน้านี้ ในหน้านี้เนี่ยเขาให้ทุกคำขึ้นด้วย I หมดเลย เขาให้ทุกภาพทุกประโยคเนี่ยขึ้นด้วย I หมดเลย ประธานเป็น I หมดเลย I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  ตามด้วยคำว่าอะไร ตามด้วยคำว่า wear หมดเลย คราวนี้เรามาดูซิว่าถ้าขึ้นด้วย I เนี่ยกริยาช่องที่หนึ่งต้องเติม s ไหม ต้องเติมไหมครับ ไม่ต้องเติม เพราะฉะนั้นใส่ไปเลย I wear ทุกข้อ I wear wear อะไรเอ่ยข้อแรก I wear hat ต้องเติม the ไปด้วยข้างหน้า ต้องเติม the ข้างหน้าไปด้วย I wear the hat แบบนี้นะครับ นี่คือแบบฝึกหัดที่ 9 นะครับ exercise ที่ 9 เรามาแบบฝึกหัดที่ 10 คราวนี้เห็นไหมมีแตกต่างแล้ว เขาไม่ได้ใช้ I แล้วคราวนี้เขามีใช้ he มีผู้หญิง มีผู้ชาย เพราะฉะนั้นหลักการเติมเรามาดูซิข้อแรก ยกตัวอย่างข้อแรกให้ดู ข้อแรกเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เป็นผู้ชายก็ขึ้นด้วยคำว่าอะไรเอ่ย เขาผู้ชายก็คือคำว่า he นั่นเอง he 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 ตามด้วยเหมือนเดิมตามด้วยคำว่า wear wear he he ไปดูซิ he เนี่ยเขา ตามด้วยกริยาช่องที่ 1 เติม s เพราะฉะนั้นคำว่า wear ต้องเติม s ไปด้วยhe wears wear อะไรเอ่ยนี่สีน้ำเงินนี่คืออะไร wear the shorts ก็คือกางเกงขาสั้นนั่นเอง ข้อที่ 1 นะครับ เดี๋ยว ข้อนี้ข้อที่ 2 เดี๋ยวยกตัวอย่างให้สั้นๆ นิดเดียว ให้นิดเดียวนะครับ ข้อนี้เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เป็นผู้หญิง ผู้หญิงใช้คำว่าอะไรเอ่ย ใช้คำว่า she ใช้คำว่า she she ตามด้วยกริยาช่องที่ 1 เติม s เพราะฉะนั้น ขึ้นด้วยคำว่า she ตามด้วยคำว่า wear เนี่ย wear ต้องเติม s ไปด้วย ด้านหลังไปเติมเอาเองนะครับเหลืออีก 3-4 ข้อให้นักเรียนทำด้วยตัวเองนะครับ โอเค